ห้า สัญญาณอันตรายภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หากท่านมีอาการดังนี้ แผลบวมแดงออกร้อน ท้องเสียถ่ายเหลว ปัสสาวะแสบขัด ไอ หายใจเหนื่อย รวมกับ ห้า อาการอันตรายดังนี้ หนึ่ง มีอาการไข้สูง หนาวสั่น สอง รับประทานอาหารได้น้อย เบื่ออาหาร สาม มีอาการปัสสาวะลดลง สี่ มีอาการอ่อนเพลีย ซึมลง ห้า มีอาการใจเต้นเร็ว ใจสั่น หายใจเร็ว หากท่านมีอาการดังกล่าวให้รีบมารับการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นที่โรงพยาบาลใกล้บ้านให้เร็วที่สุด หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด คือภัยเงียบที่อันตราย และอาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง จนผู้ป่วยถึงขั้นเสียชีวิตได้